และไชยาเนี่ยแคลเซียมสูง แมกนีเซียมสูง โพแทสเซียมสูง ฟอสฟอรัสสูง โปรตีนก็เยอะด้วย อ่า ดูผัก อะไรที่ขึ้นง่าย อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไป เอาไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปปั่นกัน ก่อนอื่นก็ต้องเอามาล้างเสร็จ แล้วก็ ลวกก่อนนะคะ ลวก เพราะอันนี้มันอ่อนมันกินได้ทั้งหมดทั้งก้านทั้งใบอะค่ะ ก้านเขาอ่อนปกติถ้าเอามาทำเป็นผัดแบบผักคะน้าเนาะ ก็ ลอกเอาเปลือกข้างนอกออกแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เวลาเราจะผัดเป็นผักคะน้าเนี่ยต้องลอกเปลือกอย่างนี้นะคะ ซึ่งไชยาเนี่ยเขาเป็นผักเขาเรียกว่าผักที่ไปลดโซเดียมในร่างกายเราเขาเรียกว่าผักชูรส เป็นลดโซเดียมมีโพแทสเซียมสูงมาก มันก็จะมีการแชร์ของบางคลิปที่บอกว่ากินแล้ว กินแล้วจะเป็นโรคไต จริงๆมันไม่เกี่ยวพวกผักใบทุกชนิดไม่ได้ทำให้เป็นโรคไตนะคะ แต่เวลาเรากินน่ะเราต้องกินในความเหมาะสมในสมดุลในร่างกายของเราเนาะ เอ่อโรคไตเนี่ยเกิดมาจากโซเดียมแปรรูปนะคะ เนื้อสัตว์ แต่ถ้าเราหันมากินผักพืช แล้วไม่ทานเนื้อสัตว์แล้ว กินแบบจืดเนาะ ตัวนี้เป็นตัวที่มีโพแทสเซียมช่วยควบคุมเกี่ยวกับความดันของโลหิตเนาะ แล้วก็เป็นสารอาหารที่ดีกับร่างกายมากเลยค่ะ ตัวไชยาเนี่ยนะ เดี๋ยวนี้ไปจัดการล้างแล้วก็ลวกก่อนนะคะ ไชยาเขาจะมีแคลเซียมสูง มีธาตุอาหารเยอะมาก แบบว่ามากเกินกว่าราคาค่างวดของเขา เพราะว่าไชยาเนี่ยเขามีขายอยู่ใน Lazada หรือว่า Shopee นะคะ ซื้อมาต้นหนึ่งนี่คุ้ม เพราะว่าต้นหนึ่งเนี่ยเขาสามารถจะโตได้เร็วมาก แล้วเขาทนแดดทนฝน คือใครที่เอาไชยาไปปักแล้วไม่ขึ้นเนี่ยเนะกล้าท้าเลยว่ายังไงก็จะต้องขึ้น เพราะว่าของเนะเนาะปักเอาไว้แบบว่าไม่ได้ใส่ใจอะไรเขาขึ้นมาเยอะมากแล้วนี่ก็ใครไปใครมาใครเอาไปก็เอาไปเลยนะคะ เพราะว่าเขาก็จะได้กินอาหารที่เป็นเป็นผักพืชที่มีประโยชน์ในไชยาเนี่ยนะคะเพื่อนๆ เวลาเขาสกัดบางทีเขาเอาทำเป็นตากแห้งเนาะ ตากแห้งแล้วก็เอามาป่นเห็นใบแต่คล้ายๆมะละกอเนาะ จริงๆมันเป็นมันเป็นพืชจากต่างประเทศ แล้วก็นำมาปลูกในประเทศไทยที่แรกน่าจะเป็นที่ไชยาที่ทางภาคใต้นะคะ เขาเรียกว่าคะน้าเม็กซิกัน เม็กซิโกหรือเม็กซิกัน <laughs> คะน้าเม็กซิกัน เนี่ยมันเป็นคล้ายๆใบมะละกอเหมือนกันนะคะ คล้ายๆคล้ายๆคะน้าเหมือนกัน ก็เวลาผัดก็ทำเหมือนคะน้า คือว่าหักหักตรงนี้นะคะ เนี่ยหักเนี่ยมันจะเป็นตัวที่กรอบๆเนาะ แล้วก็ลอกเปลือกออก แล้วก็เอาไปผัดมันจะกรอบๆเหมือนคะน้าอร่อยมากเลยค่ะ ข้อสำคัญก็คือหนึ่งร้อยกรัมเนี่ยไชยาจะมีแคลเซียมมากถึงสี่ร้อยมิลลิกรัม แคลเซียมสูง โพแทสเซียมสูง ฟอสฟอรัสสูง ไม่ได้กินแล้วไม่ได้ทำให้เป็นโรคไตนะ ต้องเข้าใจนะคะ เพราะว่าก่อนที่เราเวลาที่เราจะกินผักกินพืชนะคะเพื่อนๆ จริงๆแล้วเราควรจะกินให้ได้วันละยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ใยอาหารเนาะให้ได้ยี่สิบห้ากรัมต่อวันซึ่งเมื่อสักครู่นี้เห็นเนะถือใบชายาเยอะแยะแต่พอต้มมันจะเหลือแค่นี้เพื่อนๆแล้วเวลาสกัดนะเนจะอธิบายให้ฟังเวลาที่เรากินของที่มาจากแคปซูลนะคะสมมุติหนึ่งแคปซูลเนี่ยมันต้องใช้ผักประมาณ นึกภาพเนาะเวลาที่เราทำเห็ดนะคะเห็ดของเราเนี่ยเวลาเราไปซื้อเห็ดมาสมมติเห็ดถังเช่าเนาะประมาณสักสาม สามกระบุงอะ กว่าจะได้สักหนึ่งแคปซูลแบบนี้ค่ะอันนั้นคือการสกัดเนะอุปมาให้ดูว่าเนี่ยขนาดเราต้มมันยังเหลือแค่ขยุ่มเดียวแต่เวลาเขาสกัดออกมาเป็นผงมันก็อยู่ในหนึ่งแคปซูลนะคะซึ่งหนึ่งแคปซูลเนี่ยบางทีใช้ผักมากถึงเกือบสองกิโลรวมถึงเห็ดด้วยในกรณีการสกัดสารสกัดมันจึงมีข้อดีตรงที่ว่ามันมีความเข้มข้นและถ้าสกัดจากธรรมชาติจริงๆเนี่ยมันให้ผลในระดับการรักษาแต่ทีนี้ถ้าเราจะกินแบบนี้ในคนที่เราปลูกต้นไม้มีต้นไม้ใบหญ้าข้างบ้านเราก็กินเพื่อการกินแบบนี้นะคะเป็นการหล่อเลี้ยงจุลินทรีย์ตัวดีนะไปกระตุ้นพื้นที่ที่อยู่ของจุลินทรีย์ตัวดีให้อยู่กันอย่างสงบสุขถ้าเราไม่ทานอาหารกลุ่มอาหารขยะอาหารแปรรูปพวกแป้งแปรรูปพวกอาหารซอสชูรสอะไรพวกนี้หรือว่าไขมันเทียมนะคะเรากินผักพืชพวกนี้มันเป็นการเลี้ยงจุลินทรีย์ให้ทำงานได้อย่างสมดุลแต่เมื่อเรามีปัญหาแล้วแต่เมื่อเรามีปัญหาแล้วการเติมสารสกัดแบบเข้มข้นเนี่ยมันไปไปเขาเรียกว่าไปเพิ่มให้ได้ผลลัพธ์ที่รวดเร็วกว่าเพราะว่าอย่างบางที การที่ร่างกายบกพร่องไปแล้วแล้วจะให้มากระตุ้นระบบจุลินทรีย์ในร่างกายมันอาจจะช้าไปสารสกัดมันก็จึงมาตอบโจทย์แต่ว่าในการกินทุกวันทุกวันเนี่ยเราปั่นน้ำผักน้ำผลไม้เนี่ยมันเป็นการทำให้ระบบนิเวศภายในร่างกายของเราดีขึ้นเดี๋ยวนี้ก็จะมาปั่น ผักไชยาเหลืออยู่แค่นี้นะคะแต่ว่านี้ไม่ได้ใช้ไชยาอย่างเดียวในคลิปน้ำผักปั่นเนี่ยเพื่อนๆไปดูใน playlist ได้นะในทำคลิปไว้เนาะซึ่งมันก็จะมีทั้งสูตร รักษามะเร็งต้านมะเร็งแล้วก็สูตรกินเพื่อสร้างสมดุลซึ่งคำว่าสมดุลเนี่ยนะคะการกินอะไรเดี่ยวๆเนี่ยมันไม่ดีอะค่ะเพื่อนๆเขาถึงบอกว่าทำไมเราต้องกินผักหลายชนิดเนาะเพื่อให้แต่ละชนิดเนี่ยมันไปส่งเสริมแล้วก็ต้านกันอย่างเช่นเวลาเรากินขมิ้นอย่างเดียวเนี่ยท้องมันจะมีปัญหาได้นะลำไส้มันจะตันเนาะเขาถึงใส่พริกไทยนะแล้วก็ใส่นู่นใส่นี่เพื่อที่จะทำให้มันเกิดกระบวนการทำงานที่เสริมสร้างกันเนาะเวลานี้ปั่นผักก็เช่นเดียวกันแต่ว่าจะเน้นเป็นผักที่เป็นผักใบแล้วก็ถ้าเป็นผลไม้ก็ไม่หวานจัดผลไม้เนี่ยใส่เพื่อแค่ให้มันเสริมว่าหวานนิดหน่อยก็พอผลไม้เราไม่ต้องกินเยอะนะคะเราเน้นผักใบในผักใบเนี่ยจะมีแคลเซียมแมกนีเซียมฟอสฟอรัสสีเขียวเนี่ยเป็นสีของธรรมชาติที่เปรียบเสมือนของขวัญให้กับมนุษย์เลยนะคะเพื่อนๆใครที่มีโอกาสได้กินคลอโรฟิลล์กินสีเขียวเนาะซึ่งเดี๋ยวนี้จะใส่นี่แหละผักไชยาโอ้ย และไอ้ตัวนี้ก็คือ หอมใหญ่นะคะหอมใหญ่จริงกินแล้วดีมากเลยนะส่วนอันนี้เมลอนยังมีอยู่ก็จะใส่เมลอนไปด้วยแล้วก็แครอท จากนั้นจะบอกว่าปกติในทุกวันเนี่ยเนจะต้องมี เอ่อผักเอาไว้เมื่อเช้ากินไปเยอะแล้วนะคะ กินไปจนหมดเหลือแค่นี้แหละ ปกติอ่ะจะมีผักเอาไว้ในในถาดทุกวัน อันนี้เป็นใบขลู่นะคะ ก็จะใส่ใบขลู่ไปด้วยเพื่อเพื่อเราจะได้กินผักได้ แต่ปกตินี่เป็นคนที่นั่งเคี้ยวผักเป็นหอบๆทุกวันอยู่แล้วค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็น บัวบกนะคะ ซึ่งบัวบกเนี่ยก็เป็นคลอโรฟิลล์แล้วก็มีแคลเซียมฤทธิ์เย็น คำว่าแคลเซียมฤทธิ์เย็นคือแคลเซียมที่ ผักพวกนี้นะคะเป็นผักฤทธิ์เย็น เวลาเรากินเข้าไปเนี่ยมันก็ดี แต่ว่าฤทธิ์ร้อนจากเครื่องเทศไม่ใช่ไม่ดีนะ เราต้องทำให้มันสมดุลกันเท่านั้นเองค่ะ เพราะสิ่งที่ดีที่สุดคือไม่มากเกินไม่น้อยเกินเนาะ พอดีพอดี แล้วเราก็ต้องรู้ร่างกายของเราเอง หมอที่ดีที่สุดก็จึงคือตัวเราไงคะ อ่า เดี๋ยวนี้จะเอาไป ใส่ในโถแล้วก็จะไปปั่นนะผักเนี่ย อ่า เราควรจะกินผักให้ได้เจ็ดจานเสิร์ฟ ถ้าเราไปกินผักต่างประเทศมันลงทุนไม่ไหวเนาะ ใครที่ที่บ้านมีละมีไร่มีรั้วอะไรเงี้ย ผักอะไรก็กินไปเถอะค่ะ แต่ว่าเน้นอย่างเน้นว่าให้ได้ห้ารสชาติเนาะ เพราะมันจะไปเสริมสร้าง ส่งเสริมกันและกันน่ะ อย่างฝาดก็ต้องมีเปรี้ยว เปรี้ยวมีขม ขมมี รสหวานนิดนึง หรือเค็มใส่เกลือดำไปได้นะคะ แต่จริงๆแล้วในผักเขามีโซเดียม เขาจะมีความเค็มของเขาอยู่ในตัวอยู่แล้ว เดี๋ยวเอา โถก่อนนะ มีลูกหม่อนด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวจะใส่หม่อนไปด้วย สรุปก็คือมีอะไรก็ใส่เข้าไป ถ้าไม่มีก็ ก็กินอยู่แค่นั้น อันนี้ <laughs> ไชยานะ ใส่ไชยาลงไปนะคะ แล้วก็ทุกสิ่งอย่างก็ใส่ลงไปในนี้ค่ะ ลูกหม่อน ใส่มะนาวไปสักลูก อันนี้มะนาวที่สวนไอยาลารีสอร์ทเพื่อนๆ ใส่น้ำประมาณแก้วหนึ่งนะ ใครมีผงรสหอมร้อนใส่ไปได้นะคะ หรือใครไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้ หรือใครจะใส่เกลือชมพูไปนิดนึง เพิ่มแร่ธาตุไปอีกนิดหน่อยได้นะคะ เดี๋ยวนี้ขอใส่เกลือดำไปนิดๆ อุ้ย พอดีขออนุญาตใส่กล้วยด้วยนะคะ ลืมไปว่าเป็นคนขาดกล้วยไม่ได้พอดี กล้วยมันเริ่มไม่ค่อยดีแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ใส่ไปได้ กล้วยงอมมันเนี้ยแทนความหวานนะคะ ซึ่งถ้างอมจัดไปนี่ก็จะเอาไปให้นกกินนะ นี่ใส่แทนความหวาน หวานจากธรรมชาติค่ะ เพิ่มจุลินทรีย์ตัวที่ดีนะคะ แล้วอุ๊ย แล้วก็ใส่ลงไปเลย เพื่อนๆไอตัวเนี้ยมันดีมันมีปุ่มหลายปุ่มอันนี้ปุ่มแบบทำน้ำแข็งได้ด้วยนะหมายถึงว่า อ่ะโอเคได้แล้ว สีมันจะช้ำเลือดหน่อยนะคะเพราะมันเป็นผักไชยาเนาะ จะลองชิมกันซิว่ารสชาติจะออกมาเป็นยังไงนะคะ อ่าดูผักนะสีเหมือนอันนี้คือสีผักจริงๆนะ อืม รสชาติก็โอเคเลยนะคะ รสชาติจะไปทางเปรี้ยวเพราะว่ามะนาวมะนาวเขาน้ำเยอะนะคะ ผักไชยาก็จะมันๆ อืม ทุกคนสังเกตไหมวันนี้จะรีบกิน <laughs> เหตุผลที่รีบกินอ่ะจริงๆอ่ะเราไม่ควรทิ้งไว้นานเป็นชั่วโมงหรือแช่ตู้เย็นนะคะ ควรจะกินเลยเราจะได้ความสดใหม่คือตัวเอนไซม์ งั้นเดี๋ยวขอกินก่อนเดี๋ยวค่อยเล่า ใส่กล้วยน้ำว้าเยอะอ่ะมันจะกินง่ายเพื่อนๆกล้วยน้ำว้ามันจะทำให้เหมือนสมูทตี้แบบนี้ค่ะ สรุปแบบนี้นะคะว่ากินผักใบเขียวๆ มีโพแทสเซียมสูงแบบนี้ช่วยควบคุม ระบบความดันโลหิตนะ ควบคุมสมดุลธรรมชาติและไชยาเนี่ยแคลเซียมสูงแมกนีเซียมสูงโพแทสเซียมสูงฟอสฟอรัสสูง โปรตีนก็เยอะด้วย สิ่งสำคัญก็คือเนี่ยจะบอกแบบนี้นะคะ ผักใบเขียวไม่ได้ทำให้เป็นโรคไตเวลาที่คุณเป็นโรคไตเนี่ยคุณเป็นความดันมาก่อนเนาะไปกินอาหารโซเดียมสูงอาหารเนื้อสัตว์อาหารขยะอาหารแปรรูปแล้วคุณก็เป็นไต เป็นไตแล้วก็กินยาก่อนจะเป็นไตกินยาความดันก่อนเนาะ แล้วเป็นกินยาความดันเสร็จความดันไม่ไม่ลดลง ก็เพิ่มยาแล้วเป็นเบาหวานเป็นเบาหวานแล้วก็น้ำตาลไม่ลดก็เพิ่มยาเพิ่มยาแบบเนี้ยมันก็จะมีผลต่อไตเนาะรวมถึงการกินยาแก้ปวดการกินยาทุกชนิดอะทำให้เป็นโรคไต แต่ว่าพวกผักไม่ได้ทำให้เป็นโรคไตนะคะ มันต้องเข้าใจเข้าใจให้ถูกต้อง เพราะมันจะไม่มีหรอกคนที่แบบอยู่ๆไม่ได้กินอาหารขยะ ไม่ได้กินยา ไม่ได้เป็นโรค แล้วกินผักมากๆ แล้วเป็นไต ไม่ไม่จริงค่ะ เพราะเนะเนี่ยเป็นคนที่กินผักมาก เห็นที่เห็นกินอยู่เนี่ยเป็นแค่หนึ่งส่วนสี่ที่กินนะ เพราะเนะจะมีผักแคปซูลที่ที่กินเพิ่มมาอีก แล้วกินคลอโรฟิลที่เป็นสีเขียวเนาะเพิ่มมาอีก คือการกินผักเยอะเนี่ยไม่ได้ทำให้เป็นโรคไตไม่ได้ทำให้ป่วยนะคะ แต่ที่เราป่วยเพราะเราไปกินโซเดียมจากการแปรรูปไปกินอาหารขยะ แต่เรากินผักน้อยค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะ ขอให้ทุกคนเข้าใจให้ถูกตรงกันเนาะ และขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงทุกคนเลยนะคะ บ๊ายบาย แล้วก็อันนี้ก็อันนี้ก็เอามาปักปักไว้ ไชยาเขาเป็นอะไรที่ พิเศษมากเลยค่ะ เขาเป็นอะไรที่ขึ้นง่าย อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไป เอาไป